สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูมบริษัท Interroll ประเทศไทยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังตรงจุดนี้นะครับ ก็คือตัว product เราเรียกว่า เอ็ม ซี พี หรือ Modular Conveyor Platform ซึ่งบริษัท Interroll เราได้นำเข้ามานำเสนอให้กับลูกค้าที่ใช้งานอยู่ในประเทศไทยนะครับ ให้เลือกใช้นะครับ เอ็ม ซี พี ตัวนี้เองเนี่ยจะเหมาะกับอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ e-commerce นะครับ อุตสาหกรรมที่เป็นทางด้านของการผลิตนะครับ อุตสาหกรรมที่เป็นทางด้านของการ distribution นะครับ ในตัว เอ็ม ซี พี เองเนี่ยเรามีการเลือกนะครับให้กับลูกค้าได้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Transfer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Diverter นะครับ และหลาย ๆ รูปแบบลูกค้าสามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะครับ ในส่วนของ เอ็ม ซี พี เองเนี่ยนะครับ ในตัว Key Component หลัก ๆ ที่เป็นการขับเคลื่อนของมันนะครับ เราจะใช้เทคโนโลยีใหม่ก็คือตัว อี ซี ห้าพัน นะครับ อี ซี ห้าพัน หรือเราในแพ็กเกจรวมเนี่ยเราเรียกว่า ดี ซี Platform นะครับ ดี ซี Platform เนี่ยจะเหมาะมากสำหรับอุตสาหกรรมปัจจุบันนะครับที่เรากำลังนำไปสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับ อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว อี ซี ห้าพัน นะครับ อี ซี ห้าพัน ถ้าเรามาดูจากตรงจุดนี้นะครับ ตัว ดี ซี Platform เนี่ยนะครับ เราได้มีการพัฒนาปรับปรุงเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากที่เรามีแรงขับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เราเพิ่มอีก option หนึ่งให้กับลูกค้าก็คือที่ สี่สิบแปด โวลต์ รวมกระทั่งเราเพิ่มขนาดของตัว roller นะครับ จาก ห้าสิบ เราเพิ่มมี หกสิบ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็แรงขับมีตั้งแต่ ยี่สิบ วัตต์ สามสิบห้า วัตต์ แล้วก็ ห้าสิบ วัตต์เพิ่มมากขึ้น ในส่วนของเทคโนโลยีภายในของมันเองเนี่ยนะครับ เราจะมีทั้ง เอ ไอ หรือที่เราเรียกว่า Analog Interface นะครับ หรือ บี ไอ ที่เราเรียกว่า Bus Interface ในส่วนของ Bus Interface เนี่ยจะเป็นเหมาะมากสำหรับอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ที่เราสามารถที่จะท่านลูกค้าเองเนี่ยสามารถที่จะดึงข้อมูลเอามาใช้ในการควบคุมดูแลจัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตเองนะครับ หรือการควบคุมทางด้านของการดูแลบำรุงรักษานะครับ ในส่วนของการทำงานคู่กันกับตัว Roller Drive อี ซี ห้าพัน เนี่ยก็คือตัว Multi Control นะครับ Multi Control ตรงจุดนี้จะเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของ Interroll ที่ค่อนข้างจะอัจฉริยะมากนะครับ จะมีการสื่อสารระหว่างกันนะครับทำงานร่วมกันกับทางคอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่จะต้องใช้ร่วมกันก็คือตัว power supply นะครับ power supply ของบริษัท Interroll เองตรงจุดนี้ก็ดีไซน์ให้เหมาะสมกับลักษณะของการใช้งานนะครับ การป้องกัน ไฟย้อนกลับ การป้องกันแรงดันตก นะครับ ซึ่งภาพโดยรวมของ ดี ซี Platform ก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงจุดนี้นะครับ ตอนนี้เราเดินต่อมาดูในส่วนของ อุปกรณ์ที่เราจะเลือกใช้ในการลำเลียงสินค้าที่มีน้ำหนักหนักมากขึ้น นะครับ ในส่วนของ Interroll เองเราก็มีสินค้าที่จะมานำเสนอให้กับลูกค้าได้เลือกใช้งาน นะครับ ก็คือตัว เอ็ม พี พี นะครับ หรือ Modular Pallet Platform นะครับ Modular Pallet Platform เนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะแพลตฟอร์มคล้ายๆกับทางด้านของ เอ็ม ซี พี เหมือนกัน ซึ่งจะมี Product มีรูปแบบให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้เหมาะสมกับลักษณะงานความต้องการของทางลูกค้านะครับ ในส่วนของอุปกรณ์หลักๆที่อยู่ภายในของตัว Modular Pallet Platform เราก็จะมีตัว Pallet Drive ที่จะเป็น key หลักในการที่จะเอาเข้ามาใช้งานนะครับในส่วนของ Pallet Conveyor นะครับ ส่วนของตัว Pallet Drive ตัวนี้เองเนี่ยจะคล้ายกับในส่วนของ อี ซี ห้าพัน นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ ดึงข้อมูลนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับ ในส่วนของการ เตรียมสำหรับการบำรุงรักษา นะครับ โดยมีการอุปกรณ์ควบคุมลักษณะคล้ายกันกับทางด้านของตัว อี ซี ห้าพัน ก็คือตัว Pallet Control นะครับ ทางบริษัท Interroll ก็อยากจะขอเรียนเชิญลูกค้าทุกๆท่านนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมสินค้าของบริษัท Interroll แล้วก็มาปรึกษากับทีมงานของบริษัท Interroll เพื่อเลือกสินค้าให้ใช้งานเหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูมของบริษัท Interroll ประเทศไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ